ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนสุขุทุกคนอยู่กับผม เพราะว่าเขาแล้วพี่น้องมันกินข้าวกับ มันไปกินข้าวพี่น้องกินข้าวปุ้น นี่ขนมจีนพี่น้อง ขนมจีนน้ำยาป่าพี่น้อง ผักนี่ถั่วงอก กับถั่วฝักยาว ผักชีผักหอมปอม มาครับ มาลุยกันเลยพี่น้องเด้อ ลุยกันครับผม อื้อหือ ถั่วงอก ตัวน้ำเลย โอ้ เลือดน้ำพี่น้อง บ่มีอันหา กินไก่บ่เห็น หากินไก่บ่มีขาย เลยบ่ได้ซ้ำไป ใส่ตีนไก่นำ บ่เป็นไรเลยเนาะ น้ำ เอามาใส่น้ำนัวตะไน นี่ใส่น้ำ น้ำยาเจ้มจนเลยพี่น้อง อืม โอ้โห โอ้โห โอ้มันคือคือน้ำหลายแท้ น้ำยาน้ำลายพวกนี้ บ่เจ้มจน ตัวเสียบคือเก่า อืม โอ้ สดน้ำน้ำ น้ำไหลก็สดน้ำ อืม โอ้ เบิดแล้วพี่น้อง แพงมาแซ่บอยู่เบิดเลย อื้อหือ นี่กระหน่ำ กล้องมาเลย โอ้ อ๋อมาเลยพี่น้อง ลองให้ครับ มื้อนี้ละ แซ่บอีกแล้วครับผม น้องกิน กับผักถั่วงอก กรอบดีดี กับตัว กะหล่ำแหละ ละม่วง กรอบหวาน ครับ แซ่บเบิดเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็เลย สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้แล้วครับผม คลิปหน้ายังพอไหมพี่น้อง สวัสดีครับ คลิปหน้าจะมากินข้าวแลงนำกันไหมครับผม